สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับสิมาหาหมิ่มครับพามาอวนมานำนี่ ผมมาอวนนี่ ไปหาปลาบ่ไปหาหมิ่มนี่มักคัก ตอนนี้ยังรอมักอินอยู่ครับ อิน กำลังมา บ่ทันหอดครับ มาจากอำเภอรัตนบุรีครับสิแลนมาสีขอครับ ตอนนี้ยังรอจุดนัดพบอยู่ครับ โทรไปหาแล้ววังนึงว่าได้สองห้างแล้ว ทางผ่านมาเนี่ยเห็นสองห้าง วันนี้มาจอดรถ โทรถามมังอินมาจอดพอดีเห็นห้างหนึ่งวันนี้ครับ นี่ครับอยู่ป่านี่นะครับนี่ ห้างใหญ่เติบอยู่แต่มังอ้วนแน่มาท่านเห็นอยู่เห็นมาอ้วน
บ่
เอาบอจังไหนมักหามึงเอ้ย มาอ้วนมาท่านเห็นมิ่มอยู่ครับ <laughs> มึงไม่ทันเห็นบ่อ้วน เอามึงไปแน่มึงดีๆมึงอ้วนไปแน่มึงดีๆมึง
อืม
ไอ้มาอ้วนไปแน่มึงดีๆครับมันบ่ทันเห็นอยู่นี่ มิ่มหั่งใหญ่เติบอยู่ครับ ผมจอดเลยแนมไปเห็นเลยมันบ่ทันเห็นอยู่ อยู่ป่านี่ครับไกลๆนะครับนี่ จอดรถนี่ทางดำเห็นเลยนี่ บางแต่มาอ้วนมาท่านเห็นครับสิบ่ให้มันกินดอกมือนี่ มึงส่งแล้วหายังบ่เห็นนี่ เดี๋ยวรอหมออินก่อนครับให้หมออินมาเอา ตอนนี้หมออินมาแล้วครับ มาสองคนครับ โอ้ ตักแต่ว่า เฮ้ยทางไงวะ ใหญ่วะ โอ้ สองห้างแล้วครับ มาอ้วนมันมาท่านเห็นอยู่นี่มาอ้วนนี่ โอ้ยเขามาหลังเขายังเห็นเราอ้วนมึงนี่ให้มึงมื่นตาว่ามื่นบ่ตานี่ อู้ห้างนี่แหลมเลยห้างนี่แม่นวะ อลังการครับ ดูเห็นแล้วมาอ้วนนะเห็นยังอ้วนใส่อยู่ว่าไหน อู้ยอ้วนกำลังเห็น
อ้วนอยู่เลย สี่
ห้างยังไงเลยครับ จอดรถโทรหาอินเห็นพอดี อู้ยอลังการวัดห้างผึ่ง ใหญ่เลย
ไหวอยู่
ห้างนี้ ห้างยางมังใหญ่มึงแนมบ่เห็น
โอ้นี่นั่น
ห้างคืบกลัวพุ่นมึงแนมหายังบ่นี่มิ่มในที่อยู่บ่นี่ นะครับ
อืม
จุดถูกเอาครับ เป่าอย่างเดียว อุ้ย หัวหนามอู้หัวหนามใหญ่ครับ
ไปทางนี้
โอ้ ใหญ่เลยครับ
เอาซะ
หนีแล้วครับ ขาดแล้วครับ โอ้ทางผุนครับ บักหนึ่งครับนี่ เอาเขียว เขามาไก่เฮาได้เฮาบ่ถือกันปานไหนเลย <laughs> นี่ครับ โอ้บิดเต็มเลย เราจะ บ่ได้ก็มาจอดมานี่ก็เห็นบ่นี่ก็ถาเลย ฮะ โอ้ห่างนี่ หัวหนามคือ มันคือมาบ่สุดห่างหนึ่ง ฮะ มาบ่สุดห่างก็ถือว่าหัวหนามใหญ่ครับ คอนมันสี่ขึ้นบนน่ะยินว่าหนำหัวหนามมันเลยบ่เต็มหั่ง ขอนหั่ง อุปกรณ์ครับเลื่อยครับ แต่มาอวดมีสงสัยสิบ่ได้กินเนาะครับ มิ่มห้างยางบางใหญ่แน่บ่เห็นนี่มื้อนี้ รถกระตาบ่ ห้างเดียว <laughs> โอ้ห้างใหญ่เติบเว้ย
เออ เห็นอยู่นะ
นะครับ หาห้างต่อไปครับ ครับ เห็นห้างหนึ่งแต่ว่าอยู่สูงครับพูดต้นมะขามพุ่น สูงครับพูด ห้างก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่แต่ว่าอยากสูงพุ่นครับ จักสิขึ้นเอาหรือบ่ดอกครับ เมืองก่อนถ้าบ่ขึ้นเอาก็ไปเอาห้างใหม่ครับ เห็นอีกแล้วครับ ได้มาเห็นอ้วนมึงเห็นยัง ไอ้ห่าฮืออีกแล้ว นี่มาดูนี่นี่นี่ นี่ต่ำๆนี่ติดดินเลย มาอ้วนยังไม่เห็นครับนั่น นี่อยู่ในน้ำหมักเล็บแมวครับนี่ มันจอบเขาทางคุณอยู่ กำลังเจาะเอาครับ อยู่ในน้ำหมักเล็บแมวครับ โอ้ห้างนี่ขาวงามเลย ห้างครับ เอาตะกร้ามาอ้วน เอาตะกร้ามานี่
โอ้ผ่าน
ลิแล้ววะ ฮะ ตึกไปถามแล้ว
เหม็นหยัง
เหม็นหมาตาย
แม่ตอนเล่น
<laughs>
เต็มแล้ว
นี่ครับ ทางนี้หมออินถือ3แม่ครับ หัวหน้าปิดเลยครับ ถึก3แม่แม่นบ่ ทางที่4ครับนี่
พอดีๆพอกันขัด
พอขั้นๆมันนะ
อุ้ย
<laughs> แล้วนี่มาถือมาอ้วนแน่วะพ่อปิดแน่ตานั่น
บ่
บ่อ้วนวะ เดี๋ยวไปหาหางไม้ครับบัดนี้ครับ
เดินหนังผม
อ้วนไปหาอ้วน ไปเมืองหางไม้ครับบัดนี้ หางหนึ่งครับนี่ โอ้บักหนึ่งขึ้นไปแล้วครับ ต้นขี้เหล็กครับ แล้วคุณเท่ครับนี่ <laughs> หางที่หาครับนี่ โอ้อยู่ในงานกับฝากเลยครับ ครับเอาใดแล้วครับ โอ้ กระสูงโอ้10 กว่าเมตรเลยครับนี่ บางหนึ่งขึ้นไปเอา โอ้หางอย่างงามเลย โอ้ยหัวน้ำ เต็มสุหูเลย หางนี่ หาริมทางแล้วครับนี่ง่ายครับ โอ้ห้างนี่กันไอ้งามมันนี่สู้ห้างของมัน ห้างที่หาครับนี่ว่างเหมือนกัน ให้มันอ้วนไปเอากองโฟมอยู่ครับ เอากองโฟมมาใส่ดีกว่าง่าย นี่หาห้างแล้วเกือบเต็มแล้ว เอากองโฟมมาใส่แล้วครับ กองโฟม10 โลครับ เห็นอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นเอาอ้วน บ่ท่านทำไรมึงกินอีกแล้ว
เขาไม่ได้ยินเขามา
บ่ได้กินข้าวมามึงคือบ่กิน
บ่มีเสียง
บ่มีแกงคือบ่ไปเอาอยู่เฮือนกู
ไปกิน
แกงมืดปลาเต็มอยู่ ทั้งทอดทั้งต้ม กับหั่งอยู่นี่ครับนี่ ก็ใหญ่เติบอยู่ครับนี่หั่งนี่ กำลังจับใส่ครับหาหั่งครับ คุณดุดแล้วทั้งคน โอ้รู้สึกว่าสิเอาหญ้าครับ อยู่กลางเลยครับนี่ น้ำหวานอาจจะแตกเขาว่าสั่น ว่ามันอยู่สองค้อน มันอยู่สองค้อนครับ ลงมาแล้วครับน้ำหวาน บินหน่อยนึง เนื่องจากอยู่สองค้อนโอ้น้ำหวานกันใหญ่อยู่หัวนี่ หั่งนี่ โอ้มาอ้วนเปียวเสือแขนยาวมาใส่แล้วห่อน ให้เปียวกองโฟมเนี่ยเสือแขนยาวมา แตกว่าเป็นหยังมาอ้วนมันทำลายหลักฐานดีด้วย หั่งที่6ครับนี่ ไปหาหั่งใหม่ครับวันนี้ครับ ครับเห็นอีกแล้วครับ โอ้อ้วนยังอ้วนตกใจ
ไป ยัง ตัดเลย อันนี้ก็ตกลง ว่าเลย หลุดเลย เอาตัดเลย แล้วเราตัดเอา ฮะ หนึ่ง
โอ้ยงาเอ็นลงมาครับ ตกเลยครับ
ต่อตัว ปล่อยเลยนะปล่อย
เอ็นลงมา
นั่น เห็นบ่
ลงปันนางจีนเลยมันลงวังหนึ่ง ตึกใจมันอ้วนคันเป็นมึงขึ้นวังหนึ่งนะเรียบร้อยอ้วน
บ่กล้าขึ้น
บางหนึ่งถือกูอีกแล้วครับบางหนึ่งแม่หนึ่ง ลงปันนางจีนเลย โอ้ เนื่องจากตกครับบางหนึ่งครับห้างนี้ เสียหายหน้ำหวานยุบหน่อยหนึ่ง อ้วนมาลงปันนางจีนเลย โอ้ มาอ้วนมาน้ำครับนี่น้ำหนักเกินครับหัวแล้วครับ <laughs> เอ้ยบอกอ้วนเอ้ยในย่างกลับละอ้วนมึงหัวเหรอย่างหัวครับใส่มาอ้วนย่างกลับครับระยะ7-8 โลนี่ละบ่ไกลหรอกย่างกลับบ้านมึง7 หั่งแล้วครับ หาหั่งต่อไปครับ ตอนนี้ต้องหาปลารถก่อนครับอันดับแรก
บ้านนี้บ่มี
บ่มีแล้วบ้านนี้
บ้านได้มี
น้ำหนักเกินครับ
กูได้ออกไปป่าข่าเลย
ครับทีนี้เราหั่งหนึ่งครับเอาหมิ่มครับ อุ้ย
เอาไหนบ่
เฮ้ย
กำลังขึ้นไปครับหมักหนึ่ง
โอ้ยคนกันทั้งนี้ โอ้ยแต่สูงขึ้นยัง
ตาร้านนี้มีร้านค้าบ่ตาบ้านนี้
มีอยู่ตัวนี้ตรงนี้
ทางกลางบ้านมั้งเขาไปนะ
ใกล้ๆนี่
ไปสิบ่ เอ้า
หมักหนึ่งกำลังขึ้นครับ
ใกล้ๆ
โอ้เลี้ยงหมูบ่ตา
เออ
เลี้ยงหลายอยู่ติ
บ่
เลี้ยงแต่แม่พันธุ์บ่หรือยังไง
เลี้ยงลูกมาเลยแม่พันธุ์เขาจะมาให้
โอ้ โอ้
บ่พ้นลงทุนหลาย
เลี้ยงขุนขายเลยไหมเนาะ
เออเลี้ยงคุณขาย
ไปซื้อน้ำไปโต ซื้อน้ำไปน้ำเปล่า
ขึ้นเอา
<laughs> น้ำเปล่า
เต้าไหนวันนึง ได้
มา
เสียนเพิ่นมา อูดแล้วครับ เจอถูไปแล้ว
เอาไว้บ่จักดอก เอาไว้กระเพราไปเอาซะ
ให้บ่ได้บ่ ได้บ่ได้สิ
โอ้คุณครับหั่ง โอ้นี่ก็10 เมตรพุ่นเด้อหนึ่งเอ้ย10 กว่าพุ่นนี่ คุณครับ โอ้ แน่นอนของเขาครับ เป็นเฮาบหารขึ้นเอาดอก เอาละครับนี่ของอยู่ มึงช่วงแล้ว หัวน้ำแตกว่าล่ะ
เบอร์มันหลง
หัวงามันทีเพิ่น เฮ้ยก่อไผ่เนาะ ลงไหนบ่ล่ะเขาช่อง อย่าลงคือห้างนั้นอีกนะเว้ย <laughs> ห้างนั้นหลุดลงแบบมหาโหด
เกือบหอดเกือบหอดแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วหนึ่งถึงแล้ว
มาหอดแล้วนี่ แตกแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ห้างอลังการเลยครับ ห้างที่8ครับนี่
เย็บ
ฮะ
เย็บ
7วะ7หรือ8ห้างที่7ครับ โอ้ยอยู่อย่างมักสูงคุณ ปลายเสาไฟฟ้าแรงต่ำ โอ้ นับแล้วครับนับชั่วแล้วว่า8ห้างครับว่าแต่7 8ห้างโอ้หมูอ้วนมึงกินอีกแล้วมึงว่าท่านทำไดกินอีกแล้ว ห้างที่8ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปหาห้างใหม่ครับ8ห้างแล้วครับ ครับเห็นอีกแล้วครับ อู้ นี่ก็ไผ่ครับ เสร็จละ อู้คุณครับ ข้างในเลยครับคุณ ดีเตบอแมนไผ่หนามครับขึ้นใดครับ บางนึงขึ้นอยู่ครับคุณ ลงมาแล้วครับ โอ้
จังบ่ใหญ่
ตอนแนมขึ้นไปคือจังไงแท้ โอ้ยหัวหนามเนี่ยตัวนี้ แน่นเปี้ยเลย หัวน้ำแน่นเปี้ย
ลงก็ลงโอ้
มันไกลตก มึงก็ลงแหงโพดลูกพี่เพิ่นว่า <laughs> ทางที่เก่าเห็นว่านี่ ครับหัวน้ำทางนี้เต็มเลยครับแต่ลูกเริ่มถอดแน่แล้ว
มันมีแนวปิดไหม
ทางที่เก่าครับนี่ บัดนี้ก็หาทางใหม่ครับบัดนี้ครับ นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ แต่บกข่อยใหญ่ครับนี่ แต่ว่าอัดแน่นด้วยหัวน้ำครับ กำลังขึ้น เด้จูดแล้วดิล่มแล้วดิ โอ้ยหัวมันขึ้นทางคน นะ ปะมา โอ้ย
ไหนยัง
บกข่อยใหญ่ครับแต่ว่า
ได้จังได้มีแต่น้ำเลย
หัวน้ำมีครับ
เจ้าล่มมาเลย ตอดกันมันตอดไปเถอะ
น้ำ <laughs>
บ่ตายหรอกตอดกันมัน
มีแต่น้ำครับนี่
ตอดเราเป็นหยังดอกเนี่ย
มือ ลูกผีมันสั่งบ่เป็นหยังคนนะ ว่าลูกผีมันถือสามแม่เลยเด้ อ้วนมึงฮับบ่นี่นะมึง
โอ้
พูดยังไง
บ่ไปหนีหวยก็ไฟร้ายด้วย
โอ้
มีน้ำบ่
มีงานหนามอยู่แต่หั่งบ่ทันมีปานใด เนี่ยกำลังขาวงามเลย นี่แหละหมออินว่าสิเบาแต่กระยานหมู่เขามาเอาเพิ่นว่า ฮะ ครับข้างนี้บัวใหญ่แต่หัวน้ำหลาย คุณให้อยู่คุณ กินเลยไหมเนี่ยล่างนี้ โอ้ขันไดหัวน้ำซ้ำนี่สุหั่งของมัน
คุ้มไหม200 โลเนี่ยฮะ
นักก็อ้วนนะนี่
200 โลนี่คุ้มไหม
<laughs> เฮ้ย นะตัดรถกัน นี่ครับอุปกรณ์มา วังหนึ่งหัวแล้วเปลี่ยนยางไหมหัวอีกแล้วครับ นี่สิปะครับวันนี้โอ้ นักก็อ้วนวะ200 โลเวลาสองคน หาหางไม้ครับวันนี้ ปะกันอินถอดอินโต ครับ นี่ครับห้างหนึ่งครับกำลังอูดครับ
ได้ละ ได้ฟังผลประสิทธิ์ เออเสือละ
อยู่ติดน้ำเลยครับนี่ในไผ่น้ำครับ โอ้ห้างนี้มาอ้วนมาสิหับเองแม่นวะ สิหับเองแม่นวะห้างนี้
ห้างแก่แล้ว
แกแล้วแม่นวะ โอ้งามเติบอยู่เนาะ ใหญ่เติบอยู่เลย ครับ เดี๋ยวหนีบก่อนครับ ครับ เนื่องจาก เป็นไผ่น้ำครับ เข้าไปในบ่ได้ครับ เกาะน้ำเกาะ โอ้ โหหางงามนะครับ ครับอ้วน นะครับออกมาแล้วครับ ให้อ้วนฮับอ้วนบ่ฮับเลย ใหญ่ทำสร้างบ่หานอยู่ ห้างที่11แน่นอนนี่ ห้างที่11ครับ นั่นวางเครื่องเลย โอ้ มันข้างในครับบัดนี้ หาข้างในครับจะเห็นบ่ครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ จะห้างเหรอ โอ้โห บักหนึ่งว่าสองห้าง ติดกันเลยดิ โอ้อยู่ห้างคูเลยครับ เอ้า เวียนเลยบักละ
ไป
ใส่เหรอ
ยังบ่เห็นหรอกคันบ่ซ้อมดีอีหลี
มาอ้วนมึงเห็นยังอ้วนอ้วนนั่นเห็นแล้วอ้วน
เห็นแล้ว
เห็นห้างหนึ่งแล้วใส่อีกห้างหนึ่ง ฮะ
โอ้นี่ข้างในข้างใน
โอ้อยู่ทางในครับมาอ้วนมึงเห็นยัง
เอาห้ามนั่นแหละลงมาก่อนนึง
เห็นแล้วครั้งนึง
โอ้มาอ้วนมาเห็นแล้วห้างหนึ่งคนนะ
ฮะ แล้วก็
โอ้ยอยู่ในเลยนะ กันว่าเนี่ยวิลีบ่เห็นเนาะ
โอ้ยบ่เห็นแล้ว
กันว่าอ้วนนี่ย่างผ่านไหมเนาะ
นี่ห้างนี่ ห้างใหญ่
ใส่ห้างใหญ่ โอ้
ก็มัน ก่อควันใส่ทั้งสองห้างเลยดิ
ไป
เอาลงมาก่อนห้างหนึงอ่ะ
ครับ ครับกำลังหนีบครับ นี่ครับ ห้างแหลกลงมาแล้วครับนี่ มีอยู่สองห้างครับ
ส่องจะปล่อยเด้อ ค่อยๆไปเด้อ แล้วก็ เห็นใกล้ๆ เดี๋ยวมันถึงเสีย ต้นเลยต้นนี้ไว้
นะครับผลไม้ประจำฤดูกาลครับ หวานครับหวานครับ
ยังนี้
หวานหวานหวาน
กินแต่น้ำแบบ
ห้าง42ครับ ตัวนี้มีคู่ครับมีสองห้างครับยังเอาอีกห้างหนึ่ง ลงมาแล้วครับ เกาะงาใหม่วันหนึ่งห้างขาดครับใส่ห้าง ห้างตกลงไปฝุ่นแล้วครับ โอ้ยหัวหนามงามครับแต่ว่าห้างขาด มันลงมามันของครับ ห้าง โอ้จำหนีเอาแล้ว เน้นหัวหนามนะครับ โอ้ย หัวหนามเต็มเลยครับ ห้างที่13ครับ ห้างคูครับนี่ ขาดลงมาบ่เปื่อนเนาะครับบ่เป็นหยัง ขายได้คือเก่า นี่มึงไปหาห้างต่อไปครับวันนี้ครับ ครับห้างนี้ตำๆนี่ครับ บ่มีคนเห็นครับ
นี่มีอันนี้
ขึ้นนะครับ หรือเห็นเขาเบาเยอะ
เอาตัวเห็น
บ่ทันเอาบ่เขาว่า
เอาตัวเห็น
เอาตัวเห็นทัน <laughs> นี่ครับไก่กันกับห้างสองห้างวันนะครับ ผัดมาขังตัวหนึ่งก็มาอีกต้นนี้ครับ
เอาเลย
เห็นเลยครับนี่ โอ้หักเอาเลยครับคุณว่า หักปวดออกหักแล้วนะไปเอามีนหับไหม อ้วนหับครับ จับดีๆนะมึงอย่าให้หลุดมือลงนะ โอ้โหแน่นอนแน่นอนกันอ้วนโอ้ย
เดี๋ยว
เจียวอ้วนมาเนี่ย <laughs> มาอ้วนมันมาตำกระตาความอยู่นี่ ไอ้ห้ามห้างมิมอย่างไรมึงมาตำกระตาความโอ้ยมาอ้วนเอ้ย ดีว่าบ่แตกหมดมันแตกหมดแล้วทีนี้ บ่แตกครับบ่แตกครับ หลงนี่คือเขินเขินให้ฮับห้างมิมห้างเดียวย่างบ่แนมทางปัดออกให้หมดปุ่นออกไปปัดข้างนอก
มันแตก
ครับห้างที่14ครับ มึงเอ้ยฮับมิมห้างนึงก็ย่างมาเตะ กระตาความดีบ่ปีนทอง ไปครับ หาห้างไม้ครับอันนี้ครับ หมดเงื่อนแล้วกินก่อนเมื่อย กินดีเนาะมึงอ้วนกินหมดมือเลยเนาะ เดี๋ยวมาอินเก็บออกมึง
ไหนเปียเลย
งามบ่
มีแต่ใบไม้
กำลังจัดออกครับ
แตกแตกแตก
มีข้าวรังใหญ่ มีข้าว
แล้วนี่แหละกระบวนก็ไปเพื่อเพาะไม่เพื่อู
ด ย
กิน
รังอย่างใหญ่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งมันจะตอดมึงมานี่
หางใหญ่กว่าเขาเลยนี่
เสียเลยล่ะใช่ไหม
เอตอนจะหน่อยดิมันจะหน่อยบ่
แตกเลย
เดี๋ยว หางนี้หัวน้ำเต็มเลย
กรีดยา อากรีด
บอกนี่ กิน มันแล้ววะ
อากรีดตอด
มันแล้วล่ะ
ไม่กันนี่ มึงกินเหรอ
ตัวนั้นออกมาหรือว่าตั้ง
ให้แตกเลย ใหญ่ดูแตก หลายนะ
กรีด
ขมบ่ล่ะ
ไปหาพึ่งไม่
ถึงใบกระเด้านี่ขมบ่
ไปหาใบไม้
บ่ผมหรอก
บ่ขมแม่นบ่ โอ้เขาว่าบ่ขมดอกเขาว่า อย่าว่าขมเด้
บ่ผม
ทุกเทื่อใส่แต่ใบกระเด้าเองแม่นบ่
ไม่เขาเขาควร
ผมอะไรมันผม
โอ้ห้างนี้ตกนี่ตกขาดครับ
กรีดก็ไปแล้วไม่กันตอน
อีนึง
สามหังสองหัง
ออกทำนี้ละพอแล้วตัวนั้นไว้นั่นนะ
อ้อเจ็บ
โอ้
อย่าดิ
เดี๋ยวจะห้าง 14แม่นบ่
เพื่อลอยไปอ้วน
กัน
มันกินคมโซ่
ขมดอก
คมแล้วเนาะนั่นไปติดเต็มนี่
โอ้ก็กินน้ำหวานกินผึ้งเนาะบ่ได้กินใบมันเนาะ อ้วนเอาจังห้างอ้วนมึง
เพื่อไปอด แสงเฟสมันเบ้
แม่เอาเข้าไปอันอุ้ย
โอ้ นี่ ปันกันให้อ้วนห้างหนึ่งพ่อวันนี้
ลิ้นไหม ลงตัด
14ห้างครับวันนี้ครับ
ไม่โอ้
โอ้แหลมเลยแหลมเลยวันนี้
เนี่ย
มือไม่ยังไปหาไม่ครับ
เห็นบ่นั่น